งา ที่เป็นยา ลาดินชิวาวา
สวัสดีมากมายแต่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็กลับมาอีกครั้งแล้วนอกกับการสปอยบัตเลอร์คีตันนะครับซึ่งในตอนนี้ก็มีชื่อตอนว่า Steamboat Bill Junior นะครับก็ถ้าแปลเป็นไทยนะผมขอตั้งชื่อว่า ทายาทเรือกลไฟหัวใจเพื่อเธอนะก็มีเกี่ยวกับความรักเนาะก็มีพระเอกนางเอกและและบักคีตันก็เป็นพระเอกนะครับอ่านะส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นไงนั้นก็ไปดูกันเลย ที่เมืองริมแม่น้ำแห่งหนึ่งนะครับในสหรัฐอเมริกาก็ที่นี่ก็เป็นแม่น้ำมีแม่น้ำใหญ่เลยมีท่าเรืออ่ะก็มีเรือกลไฟเนาะสมัยนั้นก็ยังเป็นใช้เครื่องจักรไอน้ำอยู่ แต่ก็มีเรือกลไฟลำใหม่ครับลำใหม่ใหญ่ล่าสุดมาเลยอ่ะก็มีเศรษฐีคนหนึ่งนะเขาชื่อว่าคิงอ่ะผมก็เรียกว่าลุงคิงก็แล้วกันเขาก็ได้เอาเรือใหม่มานะมาจอดเทียบท่าและลุงแกนี่ก็มีธุรกิจมากมายเลยในเมืองนี้ชาวบ้านชาวเมืองก็ชอบแกนะดูเหมือนว่าแกจะเป็นเสี่ยใจดีคนหนึ่งและทำธุรกิจเก่งด้วยแต่โดยการที่แกซื้อเรือกลไฟลำใหม่เนี่ยมาจอดเทียบท่ามาทำธุรกิจที่นี่เนี่ยมันก็เลยไปขัดกับคุณลุงอีกคนนึงครับคุณลุงคนนี้ก็ก็ชื่อว่าสโตนวอลแจ็กสันอ่าแต่ว่าทุกคนในเมืองนี้รู้จักแกในชื่อว่า Steamboat Bill อ่าผมขอเรียกว่าลุงบิลก็แล้วกันโดยลุงบิลนี่ก็ทำธุรกิจเรือกลไฟที่นี่อยู่แล้วนะแต่ว่าพอไอ้ลุงคิงมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมาแย่งธุรกิจของเขา แต่ว่าลุงบิลนี่ก็มีเพื่อนสนิทคนนึงอ่ะก็เป็นลุงอีกคนนึงอ่ะผมขอเรียกว่าลุงขาวก็แล้วกันเพราะแกแก่หัวขาว ทำงานเป็นผู้ช่วยลุงบิลเนี่ยแหละอ่าแล้วพอดีอ่าลุงบิลก็ได้รับโทรเลขมาเป็นโทรเลขจากลูกชายของแกอ่าลูกชายแกบอกว่าเขาเนี่ยเรียนจบจากบอสตันแล้วเขาอยากกลับมาหาพ่อจะมาทำงานกับพ่อลุงขาวเขาบอกเลยโอ้ยลูกแกเนี่ยข้าไม่เห็นตั้งแต่เล็กๆแล้วเนี่ยถูกส่งไปเรียนตั้งแต่เด็กๆดูตอนนี้คงจะเป็นโตเป็นหนุ่มใหญ่แล้วสิเนี่ย แล้วนายโทรเลขก็บอกนะครับว่าเขาจะมาทางรถไฟแล้วก็จะมาถึงก็ประมาณสิบโมงอ่ะคุณลุงบิวก็บอกเอ้ยนี่มันจะสิบโมงเลยเอางั้นไปเลยไปรับลูกฉัน ลุงบิวก็เลยนั่งรถของบริษัทแกเนี่ยไปเลยอ่ะก็เป็นรถที่รับส่งลูกค้าขึ้นเรือเนาะก็ในเมื่อเป็นเจ้าของก็นั่งได้อยู่แล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีหญิงสาวสวยคนหนึ่งครับขับรถซิ่งมาเลยอ่ะซิ่งเข้ามาในเมืองแล้วก็มาหาลุงคิงอ่ะก็เป็นลูกสาวของลุงคิงนั่นเองอ่ะก็เธอเองก็เรียนจบมาเหมือนกันแล้วก็กลับมาหาพ่อก็เห็นดูก็รู้แล้วเนาะอ่านางเอกของเรื่องนี้แหละ ส่วนทางด้านลุงบิวนะครับก็มาถึงสถานีรถไฟพอรถไฟมาก็หาใหญ่เลยเอ้ยลูกชายฉันอยู่ไหนวะแต่เดินหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับเพราะไม่รู้ว่าลูกชายหน้าตาเป็นไงแล้วก็ดูเหมือนว่าคนที่มาเจอเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ตามหาแกด้วยก็เลยไม่รู้ว่าลูกมาหรือยังหรือมาตรงไหนตอนไหนก็ไม่รู้แต่พอรถไฟออกจากชานชาลาไปก็มาแล้วครับอ่าบักคีตันนั่นเองอ่าแกดันไปลงอีกฟากหนึ่งของชานชาลาเอาไปลงทางนั้นทำไมวะ แกก็เลยเดินหาเลยครับเอ๊ะคนไหนพ่อวะก็เลยเดินตามหาคนไหนท่าทางจะเป็นพ่อแต่หาเท่าไหร่ก็หากันไม่เจอครับต่างคนต่างหาทั้งพ่อทั้งลูกก็ไม่เคยเจอหน้ากันตั้งนานก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครจนกระทั่งก็จะเดินกลับกันแล้วล่ะครับก็ บักคีตันก็เดินผ่านหน้าของคุณลุงบิวพอดีอ่าแต่ต่างคนต่างก็ยังไม่รู้เนาะบักคีตันก็วางกระเป๋าเลยครับวางกระเป๋าตรงหน้าลุงบิวเนี่ยแหละแล้วก็เดินไปหาเด็กนะครับเล่นกับเด็กเล่นอาคูเลเล่ให้เด็กฟังไอ้ลุงบิวก็หงุดหงิดเลยครับเฮ้ยไอ้ใครวะเนี่ยจู่ๆมาวางกระเป๋าตรงหน้ากูเนี่ยแต่พอดูกระเป๋าอ้าวมีชื่อติดอยู่เอ้านี่มันลูกชายกูนี่หว่า และพอเห็นพฤติกรรมลูกชายตัวเองอ่ะกลายเป็นหนุ่มนักหนุ่มนักดนตรีอ่ะหนุ่มเป็นหนุ่มศิลปินอ่ะดูเหมือนว่าพ่อจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะมันดูโดดเล่นเล่นเล่นเป็นยังไงเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ อ่ะแต่ยังไงซะมันก็คือลูกเราลุงบิวก็เลยเรียกบักคีตันเข้ามาเลยครับแล้วก็บอกเลยอ่ะนี่ใช่สโตนวอลแจ็คสันจูเนียร์ใช่ไหมอ๋อใช่ครับผมชื่อผมเองอ้าวงั้นแกก็เป็นลูกชายฉันสิเนี่ยอ้าวงั้นอันนี้พ่อแล้วเนี่ยอ่าใช่ฉันเป็นพ่อแกแกก็เลยจะแบกกระเป๋าสัมภาระให้ลูกครับแต่อ่ะแต่ก็แอบยกให้ลุงขาวแอบช่วยแบกแต่แกก็เก็บไอ้อากูเลเล่ของลูกไว้อ่ะก็เก็บซ่อนไว้ถึงแม้ว่าแกจะไม่ชอบก็เถอะพอมาถึงรถบักคีตันก็ดันจะขึ้นรถของบริษัทลุงคิงเอาเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่รถเราลูกเอ้ยมาหลุดขึ้นรถคันนี้แต่ไอ้คนพนักงานรับรถนี่ก็บอกคิดว่าไอ้เนี่ยไอ้ลุงบิวเนี่ยแย่งลูกค้าเขาเอ้ยนี่ลูกชายกูเนี่ยมึงกลับไปเลยแล้วลุงบิวก็ได้พาบักคีตันมาที่ร้านตัดผมครับอ่ามาเปลี่ยนรูปทรงซะหน่อยอ่ะก็ดันแต่งตัวไว้หนวดแบบหนุ่มศิลปินเลยพ่อไม่ค่อยชอบก็เลยบอกสั่งช่างตัดผมมาเลยอ่ะตัดให้มันดูแมนๆหน่อยโกนหนวดโกนเคราตัดผมให้มันดูดีหน่อยช่างตัดผมก็รับคำครับอ่าเดี๋ยวจัดให้แต่ระหว่างการตัดผมนะครับก็หันไปเจอเอ้าเจอนางเอกพอดีนางเอกก็มาทำผมร้านนี้เหมือนกันอ้าวพอดีทั้งคู่รู้จักกันนะครับก็เรียนที่เดียวกันอ่าแล้วดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยก็จะชอบกันด้วยก็เลยถามว่าทำไมมาอยู่เมืองนี้อ๋อพ่อผมอยู่ที่นี่อ้างเหมือนกันเลยพ่อฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกันพอตัดผมโกนหนวดเสร็จอ่ะคุณพ่อก็เลยพาไปที่ร้านขายหมวกครับไปซื้อหมวกใบใหม่หมวกใบนี้มันดูแบบดูเป็นศิลปินอ่ะมันพ่อไม่ชอบเอาใส่ให้มันดูแบบดูเป็นเจนเทิลแมนสุภาพบุรุษหน่อยบักคีตันก็เลยเลือกใบหนึ่งครับอ่ะก็คล้ายๆกับใบที่เขาใส่ประจำตอนแสดงอ่ะเนาะพอเลือกหมวกเสร็จพ่อก็เลยพามาดูตรงท่าเรือครับแล้วบอกว่าอันนี้เรือของพ่อเองเดี๋ยวแกจะต้องช่วยฉันทำงานที่เรือนี้นะแล้วพอดีนางเอกก็เข้ามาครับก็มาหาบักคีตันแล้วก็บอกว่าอันนี้พ่อฉันเองอ้าวลุงบิวกับลุงคิงก็มาเจอกันแล้วครับอ้าวเป็นศัตรูคู่แค้นทางการค้าอ้าวแต่ลูกๆของทั้งคู่ดันชอบกันซะอีกอ้าวเอ๊ะไอพล็อตเรื่องแบบนี้มันคล้ายๆละครไทยน้ำเน่าเนาะเออแต่ก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าหนังนี้มันเป็นหนังเรื่องเก่ายุคเก่าอะนะพอลุงคิงเห็นเจ้าบักคีตันอ่ะเพื่อนของลูกสาวเห็นแต่งตัวเป็นแบบศิลปินไม่เต็มเต็งงี้ก็เลยขำครับอ่ะเยาะเย้ยอ่ะลุงบิวก็ไม่พอใจเนาะก็เลยลากบักคีตันมาที่ร้านขายเสื้อผ้ามาเปลี่ยนชุดใหม่ไปเลยอ้าวจะได้ไม่โดนหัวเราะเยาะแล้วก็สั่งเจ้าของร้านเลยเอ้ยเอาชุดที่มันเหมาะกับการทำงานบนเรือหน่อยแต่ระหว่างเรื่องชุดใหม่นี่ลุงบิวแกก็ทำไอ้อากูเลเล่ของบักคีตันตกครับลุงคิงก็เลยหัวเราะเยาะเย้ยครับเพราะว่าลูกชายของลุงบิวเนี่ยเป็นแค่ศิลปินต๊อกต่อยลุงคิงก็เสียหน้าครับไม่พอใจกระทืบอากูเลเล่ของบักคีตันทิ้งเลยแล้วก็เดินไปเลยครับบักคีตันเห็นก็เสียใจเลยครับอุ้ยไอ้นั่นของรักของหวงเขานะอุ้ยก็เลย เสียใจคอตกเลยแต่ว่านางเอกเห็นนี่ก็ไม่ได้การแล้วก็เลยรีบเข้าไปหาบักคีตันเลยครับแล้วก็เข้าไปช่วยหาเสื้อผ้าดีๆใหม่ให้อ่ะอยากได้ชุดทำงานบนเรือใช่ไหมเอาชุดแบบเท่ๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวฉันออกตังเองฉันรวยอยู่แล้วพอเลือกเสื้อผ้าเสร็จโอ้โหเฮ้ยบักคีตันแม่งรอมาเลยแม่งใส่ชุดเป็นกัปตันเรือเลยเว้ยพ่อกับลุงขาวเห็นก็อึ้งเลยโอ้ยแม่งมาจะเป็นกัปตันเรือเลยเว้ยอ่ะขอให้เป็นได้จริงๆเถอะแต่บักคีตันพอขึ้นเรือตัวเองมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรือมันไม่ปลอดภัยเลยสภาพมันแบบมีชิ้นชิ้นส่วนชำรุดเยอะแยะไปหมดและแถมมีความปลอดภัยค่อนข้างต่ำด้วยหัวโขกประตูเกือบตกราวบันไดอะไรเงี้ยแต่บักคีตันก็เดินรอมาเลยครับใส่ชุดกัปตันเรือเดินมาหน้าเรือก็มาโชว์นางเอกเนาะนางเอกก็โบกมือทักทายแล้วก็พยายามจะโชว์พ่อนางเอกเนาะแต่ก็ดันล้มครับอ้าวก็ดันไปเหยียบเชือกมีลูกเรือดึงเชือกบักคีตันนี่ล้มตีลังกาเลยแต่นางเอกก็เดินมาหาบักคีตันครับข้ามฟากกระโดดข้ามเรือมาเลยแต่คุณพ่อก็ไม่พอใจครับคุณพ่อของนางเอกเนี่ยไม่อยากให้ลูกตัวเองเนี่ยไปยุ่งกับไอ้ลูกของไอ้ลุงบิวลุงบิวก็ไม่พอใจเหมือนกันครับเอ้ยกูก็ไม่อยากให้ลูกสาวมึงมายุ่งกับลูกชายกูหรอกทางลุงคิงก็เลยสั่งลูกน้องเลยครับเอ้ยอย่าให้ไอ้คนฟากนู้นเนี่ยข้ามมาเรือเรานะเว้ยแต่ว่าลุงบิวอยากจะเอาชนะลุงคิงเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยลูกไม่ต้องไปกลัวมันพ่อเป็น backup ให้เองอ้าวข้ามไปเลยลูกพอบักคีตันข้ามมาลูกน้องลุงคิงก็เลยผลักกลับมาผลักกันไปผลักกันมาบักคีตันเกือบตกน้ำครับอ้าวแต่ว่าไอ้ลูกน้องเนี่ยก็จับขึ้นมาได้อ้าวแต่ลูกน้องก็โดนดึงมาถึงฝั่งของบักคีตันพ่อก็ไม่พอใจครับเพราะไอ้ลูกน้องของลุงคิงเนี่ยข้ามฝั่งมาก็เลยบอกให้ลูกชายเนี่ยชกหน้ามันเลยลูกอ่ะแต่บักคีตันไม่กล้าชกครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อช่วยชกเองอ่ะจับกำหมัดไว้แน่นๆอื้อลูกน้องลุงคิงก็เลยโดนชกหน้าหล่นน้ำไปเอ้ยต่อไปนะคนของแกห้ามข้ามฝั่งมานะเว้ยป่าไปลูกไปดูห้องเครื่องของเรือเราดีกว่าอ้าวพ่อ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 โอ้ยห้องเครื่องผมอ้าวปะโถเอ้ยแม่งเอ้ยลูดสายสายสลิงบอดีโอ้ยห้องเครื่องลูกเป็นไงไหมเนี่ยคุณพ่อก็เลยพาบักคีตันมาที่ห้องเครื่องครับแล้วก็สอนว่าอ่ากลไกการทำงานของเรือเป็นยังไงแล้วบักคีตันก็สนครับเห็นคันโยกก็เลยโยกคันโยกครับมันเป็นคันเร่งเรือก็เลยพุ่งแบงหน้าครับชนตูดเรือของลุงคิงอ้าวผู้โดยสารเรือลุงคิงเนี่ยตกน้ำเลยโอ้ยล้มกันละเลนะนาดอ้าวเฮ้ยมึงไปโยกคันโยกทำไมนี่มันคันเร่งลุงบิวพ่อของบักคีตันก็ด่าลูกชายตัวเองใหญ่เลยครับเอ้ยกูสอนให้มึงขับเรือนะเว้ยไม่ใช่ทำมันพังก็เลยด่าลูกชายเช็ดเลยครับเพราะว่าทำเรือเนี่ยชนชนเรือด้านหน้าไม่รู้จะพังหรือเปล่าแต่พอเดินไปหน้าเลยก็เห็นลุงคิงครับอ้าวลุงบิวเห็นลุงคิงตกน้ำก็ขำใหญ่เลยครับเออเว้ยเฮ้ยมึงตกน้ำไปเนี่ยเออดีดีดีอ๋อไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเดี๋ยวร่ำเรียนใหม่ไม่เป็นไรพ่อให้อภัยพอถึงเวลากลางคืนนะครับบักคีตันก็นอนตรงห้องด้านหน้าครับอ่าพอดีลุงบิวนี่ก็เดินกลับเข้ามาแต่บักคีตันก็กินถั่วครับอ่าทิ้งเปลือกถั่วเต็มไปหมดเลยโอ้ยลูกชายกูมันกินเยี่ยราดแท้วะอ่าแต่ไม่เป็นไรเอาพอคุณพ่อก็เลยกลับเข้าไปนอนด้านในแต่บักคีตันก็ลุกขึ้นมาครับอ่ายังไม่ได้นอนแล้วก็แถมแต่งตัวไปชุดหล่ออยู่แล้วด้วยอ่าพอดีนางเอกก็ส่งจดหมายมานะครับอ่าอยากเจอกับบักคีตันก็สองคนนี้เขาชอบกันนะเนาะก็เลยจะแอบนัดกันเจอกันบักคีตันก็เลยลุกขึ้นมาครับแล้วก็แต่งตัวชุดหล่อชุดที่ซื้อมาวันเนี้ยแล้วก็จะไปหานางเอกแต่พอดีคุณพ่อก็ดันลืมของครับก็เลยจะเดินกลับเข้ามาบักคีตันรีบกลับเข้าไปนอนเลยครับห่มผ้า พอคุณพ่อเข้ามาหันมาดูบักคีตันเอาเอ้ยเมื่อกี้มันยังใส่ชุดนอนอยู่เลยทำไมตอนนี้มันใส่ชุดหล่อแล้ววะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มึงนอนทั้งชุดนี้เลยเหรอคุณพ่อก็เลยรู้เลยครับว่าบักคีตันจะแอบหนีออกไปแล้วก็ไปหาลูกสาวลุงคิงอ่ะ พ่อน่ะไม่ชอบไอ้ลุงคิงไงก็เลยไม่ชอบลูกสาวด้วยคุณพ่อก็เลยบังคับบักคีตันเลยครับให้ถอดชุดหล่อออกแล้วกลับมาใส่ชุดนอนแล้วก็ยึดชุดหล่อของบักคีตันไปส่วนทางลุงคิงนะครับก็รู้ด้วยอ่าลูกสาวตัวเองอ่ะก็จะแอบไปหาบักคีตันเหมือนกันก็เลยบังคับไม่ให้ลูกสาวตัวเองนี่ออกออกจากเรือไปแล้วก็สั่งลูกน้องเลยว่าเอ้ยถ้าเกิดไอ้ลูกชายของไอ้ลุงบิวเนี่ยมันมาเนี่ยให้ไล่ทีมันตกน้ำไปเลยเนอะพอบักคีตันเปลี่ยนชุดนอนเสร็จแล้วก็โดนบังคับให้นอนครับพอคุณพ่อเห็นว่าบักคีตันมานอนแล้วบักคีตันก็ลุกขึ้นมาครับอ้าวแล้วก็ถอดชุดนอนออกอ้าวแล้วก็ใส่ชุดธรรมดาไว้ข้างในแล้วก็เอาเสื้อผ้าของคุณพ่อนี่แหละชุดกัปตันคุณพ่อนะมาอ่าแล้วก็จะไปหานางเอกย่องออกไปหานางเอกเลยแล้วก็จะข้ามฝั่งไปหาเรือนางเอกแต่มันก็จอดห่างกันอยู่เนาะก็เลยเอาไม้กระดานมาวางพาดเอาไว้จะได้ข้ามได้พอกำลังจะข้ามอ่ะลุงขาวโผล่มาพอดีบักคีตันรีบนอนแลบกับพื้นเลยอาจจะได้มองไม่เห็นพอลุงขาวไปแล้วแต่ว่าไอ้เรือของลุงคิงเนี่ยก็ดันเคลื่อนออกไปครับอ้าวแต่ไม้กระดานยังไม่หลุดอ้าวบักคีตันก็ยังไม่รู้ก็เลยเดินข้ามมา ตกน้ำจนได้ส่วนลุงบิวนั้นก็รู้แล้วครับว่าบักคีตันลูกชายตัวเองอ่ะหนีออกไปแล้วแต่ตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะไม่รู้มันหายไปตอนไหนส่วนบักคีตันก็แอบปีนเรือลุงคิงขึ้นมาแล้วครับอาจจะไปหานางเอกเจอลุงคิงพอดีเปิดประตูออกมาแวบเข้ามาอ้าวเจอลูกน้องอ้าวลูกน้องเฮ้ยใครวะอ้าอ้าวไปชนลุงคิงตกน้ำเลยเฮ้ยมึงมาทำไมอื้ออ้าวตกน้ำเฉยเลยแต่ว่าบักคีตันก็ไม่กล้าขึ้นเรือต่อแล้วครับเพราะบนเรือลูกน้องเยอะก็เลยโดดน้ำหนีเลยแล้วก็ว่ายน้ำกลับขึ้นเรือพ่อตัวเองมาพอวันรุ่งขึ้นนะครับอ่าคุณพ่อก็เลยมาหาบักคีตันเอายื่นเงินให้แล้วก็ให้ตั๋วรถไฟเอาแล้วให้ไล่กลับไปเลยเอาไม่ให้อยู่เรือลำนี้แล้วบักคีตันก็เสียใจมากครับเพราะว่าอ่าตัวเองก็หนีพ่อไปเนาะพ่อไม่ให้ไปไปหานางเอกแต่พอดีพ่อรู้ไงก็เลยไล่ลูกชายกลับไปเลยแต่พอลุงบิวมาที่ท่าเรือนะครับก็ดันมาเห็นป้ายอ้าวป้ายประกาศครับบอกว่าไอ้เรือของลุงบิวเนี่ยมันไม่ปลอดภัยมันไม่ได้มาตรฐานลุงบิวก็โกรธจัดเลยครับแล้วก็รู้ด้วยว่าฝีมือใครฝีมือของลุงคิงนั่นเองลุงแกก็เลยไปหาลุงคิงเลยครับแล้วก็ไปทะเลาะไปต่อยไปทำร้ายร่างกายของลุงคิงเข้าลุงคิงก็เลยฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเออไม่ใช่เป็นพวกนายอำเภอผู้ช่วยนายอำเภอเนี่ยว่าไอ้ลุงคิงเนี่ยมันทำธุรกิจไม่ปลอดภัยและแถมยังจะมาทำร้ายเขาเนี่ยส่งเข้าคุกหน่อยก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามหน้าที่เนาะเพราะว่าลุงบิวเนี่ยมาทำร้ายร่างกายลุงคิงก็เลยโดนจับตัวครับจับยัดเข้าคุกไปก่อนส่วนบักคีตันหลังจากโดนพ่อไล่ก็เก็บข้าวของเก็บกระเป๋าแล้วก็เดินกลับไปครับไปสถานีรถไฟแต่พอดีโดนรถเฉียวครับเอากระเป๋าเขาติดรถคันนั้นไปก็ไปแย่งกระเป๋าเอามาคืนอ่ะแต่รถคันนั้นก็เป็นรถคันที่อ่ะเจ้าหน้าที่ในอำเภอเนี่ยก็จับตัวคุณพ่อเข้าคุกครับอ้าวบักคีตันก็เห็นแล้วโอ้ยพ่อโดนจับเข้าคุกนางเอกก็เดินเห็นเข้าพอดีเหมือนกันอ้าวบักคีตันก็เลยคิดเลยครับโอ้ยทำไงดีว่าจะช่วยพ่อออกมายังไงเขาก็เลยเดินกลับไปครับเพื่อจะไปหาแผนการที่จะช่วยพ่อออกมาแต่พอขามาเนี่ยโอ้ยฝนตกครับอาจู่ๆพายุเหมือนพายุเข้าอ่ะฝนตกหนักเลยบักคีตันก็กางร่มแล้วก็หอบของมา เตรียมช่วยพ่อออกมาเนาะแต่เดินเดินไปเออเออจมจมจมอ้าวโอ้ยแม่งมีหลุมก็ไม่บอกปะโถเอ้ยโอ้ยเปียกเลยเออ โอ้ยลมพัดแรงเอาลมกระจายเลยแต่ก็มาถึงคุกจนได้อ่าเจ้าหน้าที่ก็เปิดต้อนรับบักคีตันก็บอกว่าเนี่ยผมจะเอาขนมปังเนี่ยมาเยี่ยมพ่อแต่คุณพ่อก็ยังโกรธอยู่ครับก็เลยไม่เอาไม่เอาแต่ว่าบักคีตันก็พยายามส่งซิกครับเฮ้ยพ่อเดี๋ยวรับขนมปังผมไปเถอะพอดีบักคีตันมันก็แอบเอาพวกอุปกรณ์ช่วยในการออกจากคุกเนี่ย ซ่อนไว้ขนมปังอ่ะแต่ว่าคุณพ่อยังโกรธอยู่ไงก็เลยแบบไม่รับฟังบักคีตันก็เลยแบบเอองั้นผมขอนั่งเล่นในนี้หน่อยนะอ่าเผื่อพ่อจะใจเย็นรับขนมปังผมอ่าเจ้าหน้าที่ไม่ว่าอะไรครับก็ปล่อยให้บักคีตันนั่งไปแต่พอเจ้าหน้าที่เผลอเนี่ยอ่าบักคีตันก็เลยแหกขนมปังให้ดูครับเปิดให้ดูเลยอ้าวเนี่ยมีผมมีอุปกรณ์ข้างในเนี่ย คุณพ่อก็เลยเอ้ยเอางั้นเหรอเอ้ยเอางั้นดีดีดีโอเคโอเคพอถึงเวลาบักคีตันก็เลยแกล้งบอกแก่เจ้าหน้าที่เลยครับอ่าพอดีพ่อผมไม่รับขนมปังแล้วงั้นผมขอกลับก่อนนะแต่คุณพ่อก็บอกเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยเอาขนมปังมาเอาขนมปังพ่อเปลี่ยนใจแล้วขอขนมปังหน่อยอ่าเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดประตูให้ครับอ่าเดี๋ยวจะเอาขนมปังเอาเข้าไปข้างในได้แต่ว่าขนมปังดันรั่วครับอุปกรณ์ที่ซ่อนไว้ในขนมปังหลุดออกมาหมดเลยอ้าวเจ้าหน้าที่ก็เห็นแล้วอ้าวนี่มันจะแอบแหกคุกนี่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เลยผลักบักคีตันเลยครับเอ้ยมึงจะแหกคุกให้พ่อเหรอคุณพ่อเห็นก็ไม่พอใจครับเอ้ยอย่ามาทำลูกกูนะเว้ยเดี๋ยวทำงี้เดี๋ยวลูกชายเนี่ยต่อยมึงเลยนะฮะไอ้กุ้งแห้งเนี่ยนะจะต่อยกูไหนอ่ะต่อยสิอ่ะต่อยเลยอื้ออ้าวไม่ต่อยหน้าครับแต่ จะจะให้ต่อยหน้าดันเก่งหน้าแต่ไม่เก่งท้องโดนตุ้ยท้องทีล้มกองกับพื้นเลยอ่าบักคีตันก็เลยแย่งกุญแจแล้วก็ช่วยพ่อออกมาได้ครับอ่าแล้วก็เอาเจ้าหน้าที่นะจับยัดเข้าคุกไปก่อนอ่าคุณพ่อเลยหนีออกไปได้แต่พอดีประตูที่ปิดเนี่ยมันดันหนีบขาของไอ้บักคีตันครับหนีบขาอังเกเอาบักคีตันออกไม่ได้ครับพยายามจะหยิบกุญแจกว่าจะหยิบได้เนี่ยเปิดออกมาอ้าวเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งก็กำลังกลับเข้ามาครับอ้าวก็เห็นบักคีตันก็ทำอะไรไม่ถูกครับอ่าก็เลยทำแกล้งทำเป็นแบบเดินเดินเดินออกมาอ่าผมมาเยี่ยมผู้ต้องหาครับอาจจะกลับแล้วแต่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในก็มาพอดีครับอ่าทุบหัวบักคีตันสลบเลยอ่าแล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่ที่มาเนี่ยอ่าจับตัวเนี่ยเอาไปส่งโรงพยาบาลก่อนสิพอคุณพ่อเห็นไอ้บักคีตันลูกชายตัวเองเนี่ยโดนทุบหัวจนสลบก็โกรธจัดมากเลยครับก็เลยเดินกลับมาชกหน้าไอ้เจ้าหน้าที่คนนั้นสลบไปเลยอ่ะแล้วตัวเองก็ไม่หนีไปไหนครับกลับเข้ามาในคุกอ่ะยอมถูกขังคุกกูโดนขังคุกไม่ว่าอย่ามาทำร้ายลูกชายกูแต่ลมพายุก็ยังโหมหนักมากครับแล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนกัปตันเรือนะครับของลุงคิงเนี่ยก็มาหาลุงคิงเลยบอกว่าเอ้ยตอนนี้พายุมันแรงมากเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ท่าเรือเรือเราเนี่ยอาจจะรับมือไม่ไหวและลมพายุก็พัดแรงมากครับชาวเมืองนี่ก็พยายามหาทางหาหลุมหลบภัยอยู่กันอ้ารถรถรถไหลแล้วรถไหลอ้าโอ้โหแม่งแรงจนขนาด <laughs> พัดรถปลิวกระเด็นเลยไม่ใช่แค่รถเท่านั้นดูเหมือนว่าตึกรามบ้านช่องที่อยู่ตรงแถวนั้นก็โดนพัดจนพังเหมือนกันอ้าวท่าเรือของลุงคิงก็พังเหมือนกันด้วยอ้าวแล้วเรือของลุงคิงจะเหลืออะไรเนี่ยชาวเมืองก็ต่างกันพาหาหลุมหลบภัยครับอ่าหาห้องใต้ดินหลบภัยกันอ่าก็ที่ประเทศฝรั่งอเมริกาเนี่ยเขาต้องมีห้องใต้ดินเขาเพื่อไว้หลบพายุเนี่ยแหละแม้แต่คนไข้ในโรงพยาบาลก็พากันหนีตายครับวิ่งหนีออกมาจากโรงพยาบาลอ่าหาหลุมหลบภัยกัน แล้วก็ลมพัดครับพัดจนไอ้โรงพยาบาลเนี่ยหายไปครึ่งซี่ครับอ้าวแต่บักคีตันยังนอนอยู่เลยพอเห็นว่าโรงพยาบาลพังแล้วก็เลยจะหนีออกไปครับอ้าวแต่เห็นบ้านข้างหลังเนี่ยก็พังเหมือนกันอ้าวก็รีบกลับมาเลยเว้ยไม่ปลอดภัยเว้ยก็เลยกลับมาที่เตียงอ้าวคุมโปงอยู่บนเตียงแต่เตียงก็โดนพัดปลิวมาครับเข้าไปในโรงนาเห็นม้านมองนั่นหน้าสลอนเอ้ยอะไรวะอ้าวเอ้ยนี่กูเข้ามาในโรงนาเหรอเนี่ยอ่ะประตูเปิดอ้าวแล่นต่อไปอีกแล้วอ้าวเป็นรถเลยเว้ยจนกระทั่งเตียงก็ปลิวมาตรงข้างบ้านหลังนึงครับมันก็ไม่ปลิวต่อและบักคีตันก็เลยมุดเข้าไปใต้เตียงครับเพื่อหลบลมพายุแต่บ้านหลังนี้มันก็จะพังแล้วอ้าวเจ้าของบ้านเป็นคุณลุงอ้าวคุณลุงก็จะหนีออกจากบ้านหลังนี้แล้วอ้าวไม่รู้จะโดดลงยังไงอ้าวมีเตียงอยู่โดดลงแม่งเลยเออโอ้ยหนีก่อนแล้วโอ้ยแม่งเอ้ยกระโดดเหยียบหลังกูหลังแทบหักแต่บักคีตันก็ยังไม่ตายครับแล้วก็ลุกขึ้นมาเอ้ยบ้านบ้านบ้านเอ้ยเอาเอาโอ้ยรอดรูพอดีเลยแต่เมื่อยังไม่ตายก็เอาตัวรอดต่อไปเอาแต่ตึกต่างๆนี่ก็โดนลมพัดจนถล่มหมดแล้วโอ้ยอยู่ใกล้ตึกก็ไม่ปลอดภัยอยู่ที่โล่งก็โดนลมพัดปลิวกระเด็นเองโอ้ยกลิ้งคะโลคะเล่เป็นลูกหมาเลยเว้ยแต่บักคีตันก็หนีเข้ามาในโรงละครอ่าแต่ตอนโรงละครเนี่ยก็โดนพัดหายไปครึ่งหนึ่งแล้วบักคีตันเห็นน้ำเอาโดดลงน้ำแม่งเลยเออเอาประตูเอากำแพงนี่วะเอ้าเนี่ยมันฉากนี่วะเอ้ยโอ้ยกูนึกว่าโดดน้ำแล้วจะรอดคีตันก็พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดต่อไปครับอ้าววิ่งออกมาด้านนอกอ้าวบ้านล้มมาใส่โอ้ยเป็นบ้านที่ไหนไม่รู้ปลิวลมพัดมาครอบตัวบักคีตันแต่บักคีตันไม่เป็นไรครับเดินออกมาอ้าวแต่บ้านก็พังซะแล้วแต่พอดีครับอ้าวเจอหลุมหลบภัยแล้วอ้าวทุกคนกำลังเดินเข้ามาแต่บักคีตันเข้าไม่ทันครับแม่งปิดประตูก่อนโอ้ยแม่งเอ้ยเปิดให้กูเข้าหน่อยก็ไม่ได้เอ้ยไฟช็อตไฟช็อตโอ้ยไฟไฟไฟแม่งโดนกูอีกอ่ะกูพึ่งใครไม่ได้แล้วอ่ะท่านเทพารักษ์อ่ะขอลูกช้างเกาะไปด้วยนะ อ่าได้เลยเดี๋ยวจะพาบินไปได้เอ้ยต้นไม้บินได้อ้าวโอ้โหลมพายุพัดจะจนต้นไม้ปลิวเลยบักคีตันก็เกาะต้นไม้ไปเรื่อยๆครับอ้าวไม่รู้จะไปยังไงแล้วจะโดดลงก็ไม่ได้จนต้นไม้ก็ปลิวหล่นน้ำครับอันหล่นแม่น้ำแล้วอาบักคีตันก็ตกน้ำไปส่วนทางคุณพ่อนะครับที่ถูกขังอยู่ในคุกดูเหมือนว่าคุกนี่ก็จะเริ่มพังแล้วครับอ่ะโดนลมพายุพัดเอากลิ้งตกน้ำไปแล้วอ้าวชิบหายแล้วแล้วคุณพ่อออกไม่ได้เพราะโดนขังคุกอยู่จะว่ายน้ำออกมาก็ไม่ได้แต่บักคีตันยังรอดอยู่ครับอ้าวเขาสามารถว่ายน้ำกลับขึ้นมาบนเรือได้ครับเรือของคุณพ่อเขาอ้าวแล้วพอดีเจอนางเอกครับนางเอกเกาะหลังคาบ้านลอยน้ำมาเนี่ยอ้าวบักคีตันก็เลยช่วยครับอ่าช่วยเธอออกมาอ้าวก็สามารถช่วยนางเอกกลับมาขึ้นเรือตัวเองได้แล้วบักคีตันก็เห็นแล้วครับว่าคุกที่ขังพ่ออยู่เนี่ยมันหล่นลงแม่น้ำมาแล้วอ้าวแล้วกำลังไหลแล้วกำลังจะจมคุณพ่อก็เรียกร้องเรียกให้ช่วยครับอ้าวบักคีตันเห็นแล้วเออทำไงดีว่าก็เลยเอากลับไปที่ห้องเครื่องเรือครับแล้วก็เอาเชือกมาผูกกับกลไกต่างๆของเรือเนี่ยจะได้บังคับเรือได้ตัวคนเดียวได้ก็เลยขับเรือเลยครับขับเรือพุ่งชนเลยพุ่งชนคุกที่ลอยน้ำอยู่พังตู้มอ่าคุณพ่อก็สามารถหลุดออกมาจากคุกได้แล้วอ่าคุณพ่อก็เลยรอดออกมาอ่าขึ้นเรือมาก็มาเจอลูกชายอ่าก็ขอบคุณลูกชายตัวเองแล้วก็ภูมิใจมากอ่าลูกชายตัวเองสามารถควบคุมเรือได้ดีขนาดนี้ขนาดควบคุมเรือคนเดียวนะเนี่ยอ่าแต่ก็ยังสามารถขับเรือชนคุกอ่าแล้วช่วยเขาออกมาได้โอ้ยเก่งมากๆแล้วนางเอกนะครับก็มาหาคุณลุงด้วยอ่าคุณพ่อของบักคีตันแต่ตอนแรกคุณพ่อบักคีตันก็มองตาเศร้านิดๆอ่าแต่ก็โอเคอ่าได้ได้ได้ไม่เป็นไรท่านลูกอยากจะคบกับเธอได้เลยพ่อไม่ว่าแล้วและพอดีบักคีตันก็เห็นแล้วครับว่าไอ้เรือของลุงคิงเนี่ยล่มและลุงคิงก็กำลังเกาะไอ้ซากเรืออยู่ ก็เลยจะเข้าไปช่วยครับอ่ะก็ขับเรือเข้าไปจะได้ช่วยลุงคิงขึ้นมาได้ทั้งสามคนก็เลยช่วยกันครับอาโยนเชือกบักคีตันกระโดดน้ำลงไปลากตัวลุงขึ้นมาพอขึ้นมาลุงคิงก็ขอบคุณลุงบิวเนาะที่ช่วยชีวิตเขาไว้อ่าแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ทำการขัดขวางธุรกิจอาจจะไม่บาดหมางกันเอาเป็นมิตรต่อกันอ่าแล้วก็เหมือนกับเปิดช่องแล้วว่าบักคีตันสามารถแต่งงานกับนางเอกได้แต่บักคีตันก็เห็นอีกคนหนึ่งครับอ่าลอยน้ำมาก็เลยโดดลงน้ำไปครับพร้อมห่วงยางแล้วก็ลากขึ้นมาเอ้าพอดีคนนี้เขาก็เป็นอ่าท่านนายกเทศมนตรีประจำเมืองนี้อ่าก็ช่วยขึ้นมาซะเลยอ่าก็ช่วยเหมือนให้เป็นแบบพ่อเสือเนาะช่วยให้แบบอ่าการคบหากับนางเอกน่ะราบรื่นหน่อยอ่ะท่านครับเดี๋ยวถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วช่วยจัดพิธีแต่งงานให้ผมหน่อยอ่าได้เลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเนี่ยจัดการให้แต่ช่วยลุงขึ้นไปก่อนนะจบแล้วจ้าเป็นไงบ้างครับกับบักคีตันตอน Steamboat Bill Junior หรือว่าทายาทเรือกลไฟหัวใจเพื่อเธออ่ะหรือว่าเป็นตอนนี้ก็เป็นตอนยาวที่สนุกตอนหนึ่งนะอ่าส่วนตอนที่ผมชอบตอนนี้ก็คือก็ตอนที่บักคีตันเกาะต้นไม้ครับแล้วโดนลมพายุพัดปลิวน่ะ <laughs> เอ้ยผมดูฉากนี้แล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันทำยังไงวะเอ้ยเอาต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยปลิวลอยขึ้นไปยังไงวะบักคีตันเองก็จะหาที่พึ่งทางใจเนาะแต่ว่าท่านเทพรักษ์ก็เอาลมพายุไม่ไหวครับท่านเทพรักษ์ก็เลยพาไปด้วยเลยอ่ะลงน้ำไปด้วยกันแล้วท่านผู้ชมล่ะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงสำหรับในตอนนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเอาล่ะครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ